มาคลิปนี้จะพาย้อนไปในสมัยรัชกาลที่ 5 นะคะ ทุกคนความรู้อันเล็กน้อยมาเล่าสู่กันฟังเนาะสำหรับท่านที่นักสะสมที่ยังไม่รู้นะคะ ท่านที่รู้แล้วป้านาขออภัยนะคะ ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวระยะแรกนะคะ ได้มีการผลิตเหรียญดีบุก โสรสออกใช้ในรัชกาลด้านหน้าเป็นพระเกี้ยวหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าตรา พระจุลจอม พระมงกุฎนะคะ อันเป็นตราประจำรัชกาลของพระองค์นะคะ ด้านหลัง รูปช้างในวงจักร คือที่เราเรียกกันว่า อะไรนะช้างพานนั่นเองนะคะ ครั้งแรกเลยคือช้างพานนะคะ ในปีพ.ศ. 2418 ได้โปรดให้สร้างโรงกษาปณ์แห่งใหม่ขึ้น พร้อมทั้ง ติดตั้งเครื่องจักรใหม่ ที่มีกำลังผลิตและประสิทธิภาพสูงกว่าเดิมนะคะ และได้เริ่มผลิตเหรียญเงินตรา พระบรมรูปตราแผ่นดินนะคะ เนี่ยค่ะแบบนี้เลยพระบรมรูปตราแผ่นดินที่มองเห็นอยู่ในหน้าจอนี้นะคะ ซึ่งนับเป็นเหรียญรุ่นแรกที่มีพระบรมรูปของพระมหากษัตริย์อยู่ด้านหน้าของเหรียญตามแบบสากลนิยม และได้ถือเป็นปฏิบัติมาจนถึงปัจจุบันนี้นะคะ เป็นเหรียญเนี่ยค่ะ พูดได้เลยว่าเหรียญรุ่นนี้คือเหรียญรุ่นแรกที่มีพระบรมรูปของพระมหากษัตริย์ประทับที่เหรียญโชว์ด้านหน้าก็ได้เนาะแบบนี้เลยค่ะ นอกจากนั้นยังทรงปฏิรูประบบเงินตราครั้งสำคัญอีกครั้งหนึ่ง โดยมีการปรับเปลี่ยนหน่วย เงินตราของไทยที่มีมาแต่เดิมจากหน่วยที่ เรียกกันตามน้ำหนักเงินใช่ไหมคะ อย่าง1บาทก็คือ15กรัม เราก็จะเรียกกันตามน้ำหนักเงินเนี่ย1บาทอย่างเงี้ยค่ะ คือน้ำหนัก15กรัมเราจะเรียกกัน1บาท 1บาทนะคะ แล้วก็เรียกกันตามกิโลชั่งอะค่ะ นะคะ แล้วก็พระองค์ท่านได้มีการเปลี่ยนนะคะ เดิมๆนะคะ ได้ เรียกที่เรียกตามน้ำหนักนะคะ ได้แก่ สรรพนามคำเรียกของเงินสมัยก่อนนะคะ ได้แก่นะคะ ทศ พิษ พัด ดิ่ง ช่าง ตำลึง บาท สลึง เฟื้อง ไพ ซิก เสี้ยว อัด และโสรสเห็นไหมหลายคนก็จะรู้จักกันนะ เงินโสรสอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งเป็นระบบที่ยากต่อการคำนวณ และ การจัดทำบัญชีค่ะ เพราะเราเป็นสากลแล้วนะคะ เราทำการค้ากับต่างประเทศแล้วค่ะ ด้วยการนำเอาระบบ ทศนิยมตามแบบสากลมาใช้ค่ะ คือหน่วยเรียกเงินบาทและสตางค์อันเป็นมาตราเงินตราไทยมาจนถึงปัจจุบันนี้เห็นไหมคะเนี่ยคำเรียกเนี่ยสลึงละ อันนี้ก็จะเป็น บาทหนึ่งแล้วเนี่ยค่ะ บาทหนึ่ง สลึงหนึ่งเฟื้องหนึ่งเนี่ยค่ะ เริ่มต้นของ ของรัชสมัยของพระองค์ท่าน นะคะสำหรับเงินพดด้วงซึ่งได้หยุดผลิตตั้งแต่ในสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเป็นต้นมาแต่ยังไม่มีการประกาศยกเลิกการใช้ค่ะ ไม่ได้ประกาศเป็นทางการนะคะในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้มีการผลิตเงินพดด้วงอีก2ครั้งนะคะครั้งที่1เพื่อเป็น เหรียญที่ระลึกเป็นเงินที่ระลึกในพระราชพิธีบรมศพของ พระองค์หญิง เจริญกมลสุขสวัสดิ์ พระราชธิดาองค์สุดท้ายในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวครั้งที่2ผลิตใน การบำเพ็ญพระราชกุศลถวายสมเด็จพระเทพศิรินทรามาตย์พระบรมราชินีใน วันที่ 28 ตุลา 2524 ค่ะ 2447 ได้มีการประกาศยกเลิก การใช้พดด้วงทุกชนิดหลังจากที่ได้ใช้มาเป็นเวลานานกว่า 6 ทศวรรษ ซึ่งนับว่าเป็นยุคสิ้นสุดของเงินพดด้วงอย่างแท้จริงนะคะประกาศยกเลิกนะคะจำไว้นะคะ 28 เดือนตุลา 2447 ค่ะ ต่อมานะคะพระบาทสมเด็จพูดถึงเรื่องเหรียญหนวดตรงนี้สำคัญเลยนะคะสำคัญเหรียญหนวดค่ะต่อมาพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวได้โปรดให้โรงกษาปปารีสนะคะผลิตที่ปารีสโรงกษาปารีสผลิตเหรียญตราพระบรมรูปอัยราพต พระบรมรูปอัยราพตนะคะไม่ใช่ตราแผ่นดินนะคะอัยราพตที่เหรียญที่มีคน มีเยอะๆนั่นแหละค่ะเหรียญเพื่อนำออกใช้หมุนเวียนแทนเงินตรารุ่นเก่าๆนะคะแต่ยังไม่ทันได้ออกใช้ค่ะพระองค์ท่านสวรรคตเสียก่อนพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้า พระราชทานเป็นที่ระลึกในงานพระเมรุค่ะพระบรมศพ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวซึ่งต่อมาเหรียญดังกล่าว ได้รับความนิยมในหมู่ประชาชนอย่างมากและนิยมเรียกกันว่าเหรียญหนวด เหรียญหนวดที่เหรียญที่มีรอสอนะมีอะไรนะใช่รอสอ127ที่ ส่วนมากเขาจะเอามาทำเป็นวัตถุมงคลกันเยอะมากค่ะเหรียญแท้ป้านายังไม่เคยเจอเลยเป็นที่นิยมหากันเยอะมากนะคะเป็นที่นิยมของนักสะสมค่ะ เรียกว่าเหรียญหนวดเหรียญหนวดนะคะทุกคนที่ส่งมาให้ดู ยังไม่เคยเจอเหรียญแท้นะคะเหรียญหนวด นี่แหละค่ะที่ไปที่มาของเหรียญหนวดนะคะรัชกาลที่ 5ค่ะ